สวัสดีครับ เจอกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บอีกเช่นเคยครับ วันนี้ได้เมนูอาหารไทยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม นั่นก็คือผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่นั่นเองครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับผม หน่อไม้ที่ผมจะเอามาผัดจะเป็นหน่อไม้นึ่งนะครับ มันจะมีรสชาติออกกรอบแล้วก็หวานนะครับ ส่วนไก่เนี่ยผมจะเลือกเป็นสะโพกไก่นะครับ มันจะออกนุ่มๆนะครับ แล้วนำมาผัดกับหน่อไม้เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยครับ ก่อนอื่นผมจะเอาหน่อไม้นะครับ ไปลวกไปต้มก่อนนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ให้มันมีรสชาติจืดหรือว่าทำความสะอาดของหน่อไม้นั่นเองนะครับ แล้วผมจะพักไว้ให้มันเย็นนะครับ แล้วผมถึงจะนำมาผัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งกระทะครับผมเทน้ำมันลงไปนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวหอมๆเลยครับกลิ่นกระเทียมหอมทั่วตึกเหมือนเดิมนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนรู้สึกว่ากระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเอาพริกแกงลงไปครับ ผัดรวมกันอีกครั้งนะครับ จะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนพริกแกงออกสีเหลืองๆแบบนี้แหละครับ ผมตามด้วยเนื้อไก่ครับผม แล้วมาผัดรวมกันกับพริกแกงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่เราสุกนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับพี่น้อง หอมเรื่อยๆแล้วครับ พอสังเกตว่าไก่เฮาสุกแน่แล้วครับ เฮาก็ตามด้วยน้ำครับ ผมจะใส่เป็นน้ำเปล่านะครับ พี่น้องจะใส่เป็นน้ำซุปก็ได้ขันมีนะฮะ ส่วนผมก็เอาน้ำเปล่านี่นะครับ จะมาปรุงรสเอานะครับ ก็รอเดือดจักหน่อยครับรอน้ำมันเดือดรอหม้อเดือดรอกระทะเดือด <laughs> จักอย่างเดือดละอ่ะรอกระทะเดือดนะครับ แล้วเราจะมาปรุงรสกันนะครับ รสชาตินี่แล้วแต่ผู้มักสิมักจังใดก็ปรุงจังสั่นนะครับ มากระทะเดือดได้ที่เรามาปรุงรสกันเลยครับ ผมจะใส่ซอสหอยนะครับ ลงไปก้อนหมูเลยครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับพ่อใหญ่ชูนะครับสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ตบท้ายด้วยน้ำปลาครับ เพิ่มกลิ่นหอมรสชาตินัวๆครับพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆเหรอครับ ตอนนี้ครับโอ้ยสุดยอดแล้วครับพี่น้อง อ่ะผัดไปเรื่อยๆครับคุเลคุเลให้เครื่องเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บแล้วก็เอาหน่อไม้ลงเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับทีเด็ดของเราครับ ผัดนี่บ่มักกินหยังได้พี่น้องมักกินหน่อไม้ครับ มันกรอบมันหวานดีเนาะอ่าผัดไปเรื่อยๆครับ รสชาติบ่ต้องห่วงครับแซ่บอีหลีแซ่บขนาดแซ่บกระดอกกระเดี่ยพูดแล้วเขาเจ้าว่านะอ่าพอหน่อไม้ลงไปแล้วครับ ผมจะเอาพริกนะพริกแดงนะหั่นฉลับแล้วก็เอาลงไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดครับ พอรสชาติเผ็ดมันอยู่กับพริกแกงแล้วครับ แล้วผมจะปล่อยไปเรื่อยๆครับ จนพริกสลดจนรู้สึกว่า นานพอสมควรหม้อเดือดแล้วซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้วเราก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มความหอมเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกครับ ถือว่าเป็นเซตครับ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ นี่แหละครับกินผู้เดียวครับ หน้าตาน่าทานบ่พี่น้อง ผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ รับรองได้เลยว่าครับ อร่อยแน่นอน ถ้าเป็นหน่อไม้นึ่งนะนะครับ พี่น้องขันเอาหน่อไม้ปิ๊บมันสีส้มเด้พี่น้องบอกไว้ก่อนนะ แซ่บอีหลีครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่ของเรานะครับ มาพี่น้องมาแซ่บด้วยกันกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บครับผม